โอ้โห เอาเรื่องฮะ สวัสดีครับ วันนี้ ได้ ตะเกียงแก๊สมาใหม่ ชื่ออะไร เป็นของ Coleman นะ รุ่น Frontier pz เป็นของญี่ปุ่นนะ Coleman ญี่ปุ่น Coleman ญี่ปุ่น อ่ะ เดี๋ยว มาแกะกล่องกันเลยครับผม ภายในกล่องก็จะมี คู่มือนะฮะ คู่มือ คู่มือเป็น ภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออกหรอก เอาไว้ก่อน อันนี้ก็ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน อ่า พระเอกของเราฮะ มีเคสมาด้วย เคส เคสใส่มา แกะก่อน เพิ่ง ได้มาสดๆร้อนๆเลยฮะ จุดก็ยังไม่เป็นฮะ มาจุดพร้อมกันนะฮะ อันนี้ก็มี อันนี้มีมีอย่างดี มีไส้ตะเกียงมาให้อันหนึ่งครับ ไส้ตะเกียงแบบต้องผูกเอานะฮะ แล้วก็โซ่นะ ใช้ห้อย ใช้ห้อย ห้อยเสา แขวนเสา โอเค อ่า อ่า หลายท่านอาจจะได้ยินเสียง หาเสียงฮะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด มีนานี้ จะมีการเลือกตั้งสธนะฮะ ย่อมาจากอะไรก็ไปหาเอาเองนะ <laughs> โอเค โอ้ตื่นเต้นจัง ไม่เคยทำ ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย โอเค อันดับแรกถอด โป๊ะออกก่อนนะครับ โป๊ะจะเป็นโป๊ะขุ่นนะ เขาบอกว่าแสงมันจะ ถนอมสายตาดีฮะ โป๊ะขุ่น โอเค ส่วนสำหรับเจ้าตะเกียงของเจ้าตะเกียงแก๊ส Frontier ตัวนี้นะฮะ ใช้กับ แก๊สซาลาเปานะฮะ ใช้ได้กับ ทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย พูดผิดพูดถูกก็ อย่าว่ากันนะฮะ คนไม่เคยมีฮะตะเกียง โอเค นี้มา ผูกไส้ตะเกียงกัน อ้าว เขาบอกว่าให้เอาด้านที่ผูก ที่ยังไม่ผูกฮะเอาลงด้านล่าง โอ้ยเชือกสั้นมาก อ้าว สวม
Fifteen minutes later.
โอเคครับมาผูกไส้ตะเกียงกันเลยฮะ เขาผูกมาให้แล้ว น่าจะผูกมาให้แล้วฮะ โอเคใส่ลงไปเลย อียะ ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นี่คือร้องไห้เลยนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจสั่งมาอีก สั่งไส้ตะเกียงนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าให้จัดทรงสวยๆฮะ สวยหรือยังฮะ <laughs> น่าจะได้แล้ว จัดทรงสวยๆเวลามันไหม้มันจะโอเคนะ โอเค จัดทรงสวยๆหน่อย น่า โอเคทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ เผาไส้ตะเกียงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือห้ามสูดดมเด็ดขาดนะครับ น่าจะ ยูทูบเบอร์หลายคนอาจจะ ได้พูดคำนี้ละ แล้วนะครับ การ ไม่ให้สูดสูดดม ควันของ ไส้ตะเกียงครับเพราะว่ามันอันตราย โอเค เผานะฮะ มันจะเหมือนเขาไหม เหี้ย ห้ามสูดสูดดมเด็ดขาดนะครับคำเตือน โอ้โห บอกว่าให้เปิดแก๊สช่วยด้วย ว้าว ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกฉิว ฉิวอึ้งอึ้ง โอเคน่าจะ ให้มันเผาไส้ให้มัน ไอ้เนื้อดำๆให้มันหายออกมาก่อน โอเค โอ้ ให้มันเผาสักนิดนึงฮะ ให้บริเวณไอ้ ส่วนดำๆนะฮะให้มันเป็นสีขาวทั้งหมดนะ ถึงจะใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้าไหมครับ แสบตาเลยฮะ แสบตาเลยฮะ เผาไปสักก่อน นี่ทำไมมันไม่ไหม้นะจุดนี้ ไม่ให้พี่หน่อยสิ ชีโอ้โห แค่นี้ก็น่าจะ ได้อยู่นะฮะสวยงามอยู่ สวยงามอยู่ สำหรับมือใหม่ในการผูก และ เผาไส้ตะเกียง น่าจะได้ โอเคครับผมมาถึงขั้นตอนที่ ระทึก คึกโครมนะฮะ เป็นขั้นตอนที่เราต้องพิถีพิถันสักนิดนึงฮะก็คือขั้นตอนการใส่โป๊ะขุ่น ก็คือ ระมัดระวังยังไงนะฮะ ก็คือห้ามให้ ไส้ตะเกียง ที่เราเพิ่งเผาเสร็จ ห้ามให้มันแตกนะ เพราะว่าถ้าแตกก็คือใช้ไม่ได้ การเผาครั้งนี้ก็คือ เฟลนะฮะ ศูนย์ กลับไปเริ่มต้นใหม่ ก็คือต้องไปซื้อไส้ตะเกียง อันละประมาณ แปดสิบบาทนะฮะ อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ต้องระวังนะฮะ โอเค มาใส่กันเลย อ่ะ ระวังนะฮะ ระวัง โอเค ต้อง มือเบานิดนึงฮะ อ่ะ ลืมบอกไปนะฮะ เพราะ ตรง ใส่โป๊ะมันจะมีล็อกอยู่สองแง่งนะฮะ ก็คือเราต้องดันแง่งเข้าไปก่อน กับระวังอันนึงก็คือเสียวโป๊ะแตกนะฮะ แต่มันก็มีขายอยู่ อันละ อันละร้อยกว่าบาทมั้ง เห็นใน Shopee น่าจะอันละร้อย โอเค น่าจะอยู่โอเคเลย งั้นแล้วก็ ปิด โอเค พร้อมสตาร์ทนะฮะ พร้อมสตาร์ท ก็ ใส่ ที่ห้อยไว้ นะ อันนี้จะมีไอ้ ตรงเขาเรียกว่าแมก แมกนีโตหรือเปล่า แมกนีโตที่ไว้จุด อ่ะ ลองดูครับ เปิดแก๊สนิดนึง โอ้ อ่า เป็นไงครับ โอ้ สว่างนะ อันนี้ผมถ่ายประมาณ น่าจะ หกโมงเย็น ถ้าถ่ายมืดกว่านี้ก็คือโอเคเลย น่าจะสว่าง โอ้ เปิดแรง เสียงดังมาก เสียงแก๊ส นี่ก็โอเคละ ห้อย กับเสา โอเคเลย ก็ ประทับใจในระดับหนึ่งนะฮะ สำหรับเจ้า ตะเกียงแก๊ส Coleman Frontier เป็นของญี่ปุ่นฮะ Coleman ญี่ปุ่น ช่วงนี้ น่าจะขาดตลาดอยู่นะฮะ รุ่นนี้ ใครซื้อทันก็ดีใจด้วยนะฮะ ถ้าใครซื้อไม่ทันก็ ราคาก็จะ แพงกว่าราคาป้ายอยู่ เขาบอกว่า ถ้าเป็นแก๊สซาลาเปา น่าจะใช้ได้ ประมาณ สี่ ชั่วโมงฮะ กับเจ้าตะเกียง Frontier ตัวนี้ สี่ ชั่วโมงก็คือในที่นี้ก็คือต้องเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะ กระป๋องใหญ่ เชีย ว้าว
Later, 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 in the void.
โอเคครับ มา ลองจุด ตอนมืดๆดู ว่าจะ สว่างแค่ไหนนะ กับเจ้าตะเกียง แก๊ส Coleman Frontier โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ปานกลาง รี รี เร่ง รี เร่ง อันนี้ก็ แสง ขณะนี้น่าจะเหมาะกับดินเหนียวนะฮะ โอ้ย ดินเนอร์นะฮะ นี่ก็ เพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็โอเคอยู่นะ เออ โอเค ไม่ผิดหวังจริงๆครับผม สำหรับคอ Coleman นี่ Coleman Frontier โอเคครับผม ขอจบการรีวิวตะเกียงแก๊สเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับสำหรับ การรับชม